ตอนที่สามร้อยเจ็ดคนแปลกหน้าขณะที่ชายสองคนเห็นหญิงสาวพูดคนที่สูงกำยำก็มองใบหน้าที่งดงามของนางและหยุดอยู่กับที่ทันทีเขาตอบกลับอย่างรวดเร็วและพูดด้วยท่าทางหดหู่แม่นางคนนี้ช่างแข็งแกร่งเหลือเกินข้าเดินทางมาสามสิบปีแต่ข้าไม่เคยเห็นหญิงสาวที่กล้าหาญมาก่อนเจ้าชื่ออะไร ข้าเป็นคนค้นพบถ้ำนี้และบังเอิญมีคนเข้ามาเมื่อข้าไม่อยู่ถึงเจ้าจะขอให้ข้าออกไปมันควรจะเป็นเจ้าที่ต้องไป จากนั้นชายคนนั้นมองไปรอบๆถ้ำและเห็นชายคนหนึ่งซึ่งก็คือคนที่พวกเขาเคยเห็นเมื่อไม่นานมานี้เจี้ยนเฉินชายคนนั้นยิ้มกว้างเมื่อเห็นเขาช่างบังเอิญเสียเหลือเกินน้องชายเราได้พบกันอีกครั้ง เจี้ยนเฉินมองทั้งชายวัยกลางคนและชายที่มีร่างสูงกำยำด้วยสายตาที่คมชัดเขาจึงค้นพบว่าพวกเขาทั้งสองเป็นเซียนปฐพี ในขณะที่คนที่สามารถพัฒนาจากการเป็นเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษไปสู่การเป็นเซียนปฐพีนั้นมีหนึ่งในสิบส่วนคนที่สามารถเป็นเซียนปฐพีได้ก่อนอายุห้าสิบปีมีโอกาสเพียงหนึ่งในร้อยส่วนผู้ชายหลายแสนคนเข้าร่วมในการแข่งขันครั้งนี้และมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่เป็นเซียนปฐพีที่ยังอายุน้อย ตอนนี้การแข่งขันในส่วนนี้ก็มาถึงข้อสรุปเมื่อมาถึงจุดนี้คนที่เหลือเพียงไม่กี่คนที่ยังมีชีวิตรอดและไม่ได้บาดเจ็บเกือบทั้งหมดเป็นเซียนปฐพีโดยมีเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษไม่กี่คนดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่เซียนปฐพีสองคนจะมาปรากฏตัวให้เห็น ชายร่างสูงกำยำเดินไปที่ด้านข้างของถ้ำโดยไม่รอคำตอบของเจี้ยนเฉินและนั่งลงพร้อมกับรอยยิ้มน้องชายเนื่องจากเจ้ามีคนเจ็บสองคนข้าจะไม่ขับไล่เจ้าออกไปเราทุกคนควรปกป้องซึ่งกันแอละกันเนื่องจากทุกคนอารมณ์ดีตอนนี้เราควรเป็นมิตรกันไม่ใช่หรือหยุนเจิ้ง ชายร่างสูงกำยำถามชายวัยกลางคนชายวัยกลางคนยิ้มเล็กน้อยก่อนจะพูดว่าศิษย์พี่พูดถูกหากไม่มีใครคัดค้านเราก็ควรพักผ่อนหากเราเจอปัญหาเราก็สามารถช่วยเหลือกันได้เพราะสุดท้ายยิ่งเรามีคนมากเท่าไหร่เราก็ยิ่งแข็งแกร่งชายวัยกลางคนนั่งลงถัดจากชายร่างสูงและเริ่มมองคนสี่คนที่อยู่ตรงหน้า หญิงสาวยังคงมีท่าทางเย็นชาขณะที่นางจ้องมองชายสองคนอย่างระมัดระวังนางควรรอบคอบมากที่สุดแม้ว่าใบหน้าของพวกเขาจะมีความปรารถนาดี เจี้ยนเฉินมองหญิงสาวคนนั้นครู่หนึ่งก่อนที่จะพยักหน้าว่าไม่เป็นไรตอนนี้เราจะแบ่งปันถ้ำนี้กันแต่จำไว้ว่าหากมีใครกล้าทำร้ายเราไม่ว่าทางใดตอนนั้นอย่ามาโทษเราที่ไม่สุภาพดวงตาของเจี้ยนเฉินส่องประกายแวววับที่อันตรายเมื่อเขาพูดประโยคสุดท้าย เมื่อได้ยินอย่างนี้ชายวัยกลางคนที่อยู่ข้างๆก็เริ่มรู้สึกอึดอัดใจอยู่ครู่หนึ่งเพราะดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องที่เด็กหนุ่มอายุ ยี่สิบ ปีจะมาข่มขู่เซียนปฐพีอย่างเขาด้วยเหตุนี้เขาจึงสามารถสรุปได้ว่าเจี้ยนเฉินไม่ใช่คนธรรมดาสำหรับคนที่รักษาเข็มขัดมิติมาได้อย่างยาวนานในช่วงเวลาที่มีการสังหารหมู่ที่รุนแรงในการแข่งขันโดยไม่ได้รับบาดเจ็บมันช่างน่ายกย่องเมื่อพวกเขามองทั้งสองด้วยท่าทีที่หยิ่งยโสนี่ก็สามารถยืนยันได้ถึงความมั่นใจในความแข็งแกร่งของตัวเอง ชายคนนั้นดูเหมือนจะไม่ได้ยินคำขู่ของเจี้ยนเฉินและเริ่มหัวเราะว่าข้าคือศิษย์พี่อันสหายของข้าคือหยุนเจิ้งแล้วเจ้าชื่ออะไร อัญญประกาศคู่เมื่อเห็นท่าทางที่เรียบง่ายและตรงไปตรงมาของชายร่างกำยำเจี้ยนเฉินสรุปทันทีว่าชายคนนี้ซื่อสัตย์คนประเภทนี้ปกติไม่มีเจตนาร้ายซ่อนเร้นและแม้ว่าพวกเขาจะมีพวกเขาก็จะไม่ลงมือทำความทรงจำเมื่อนานมานี้ได้หวนกลับมาในใจของเขาทันทีเขานึกถึงพี่ใหญ่เจียงหยางหูและถี่ยอต้าจากสำนักคากัสสองคนนี้คล้ายกับศิษย์พี่อันที่อยู่ตรงหน้าเขาด้วยเหตุนี้เจี้ยนเฉินจึงมีเจตนาดีกับพวกเขา ข้าชื่อเจี้ยนเฉินเจี้ยนเฉินพูดกับศิษย์พี่อันพูดด้วยรอยยิ้มที่เป็นมิตร หญิงสาวที่นั่งอยู่บนก้อนหินจ้องมองรอยยิ้มของเจี้ยนเฉินด้วยท่าทางที่ซับซ้อนหลังจากนั้นไม่นานสีหน้าเยือกเย็นบนใบหน้าของนางค่อยๆจางหายไปและเปลี่ยนเป็นสีหน้าที่ดูอ่อนโยน เนื่องจากกรรมพันธุ์และวิธีการบ่มเพาะรูปร่างหน้าตาของเจี้ยนเฉินนั้นหล่อเหลามากเป็นพิเศษและอาจกล่าวได้ว่าสมบูรณ์แบบรอยยิ้มของเขาสามารถทำให้คนหลงใหลและไม่มีผู้หญิงคนใดที่สามารถต้านทานได้แม้แต่หญิงสาวที่อยู่ไม่ไกลจากเขาก็รู้สึกทึ่งไปบ้างนางได้สติอย่างรวดเร็วและเบนสายตาออกจากเจี้ยนเฉินไปมองทางอื่น เจี้ยนเฉินข้าเห็นว่าเจ้ายังเด็กเจ้าอาจจะอายุไม่ถึงยี่สิบห้าปีศิษย์พี่อันถาม เจี้ยนเฉินยิ้มเล็กน้อยแต่ไม่ตอบเขาศิษย์พี่อันมองไปที่หญิงสาวที่สวมชุดสีเหลืองและถามต่อไปว่าแม่นางเจ้าเองก็เป็นหญิงสาวที่งดงามแม้ข้ายังรู้สึกประหลาดใจมากเจ้าชื่ออะไร หญิงสาวพ่นลมทางจมูกและหันหน้าหนีจากเขานางเอนตัวไปทางกำแพงมองดูหลังคาถ้ำที่มืดมิด ชายร่างกำยำหัวเราะอย่างเขินอายและหันไปหาเจี้ยนเฉินเพื่อขอความช่วยเหลือ ศิษย์พี่อันไม่ต้องกังวลนางขี้โมโหเจี้ยนเฉินยิ้มแม้แต่ตัวเขาเองก็ยังไม่รู้ชื่อของหญิงสาวจนกระทั่งที่เซียงกรานเรียกนางว่าหลวนเอ๋อ เมื่อได้ยินคำพูดของเจี้ยนเฉินเด็กสาวก็หมุนไปรอบๆพร้อมกับพูดด้วยความโกรธว่าเจ้าต่างหากขี้โมโห อัญญประกาศคู่ศิษย์พี่อันลูบจมูกตัวเองและลอบมองหญิงสาวเขากำลังคิดกับตัวเองว่าดูเหมือนว่าเจี้ยนเฉินจะพูดถูกในขณะที่หญิงสาวคนนี้ค่อนข้างงดงามอารมณ์ของนางก็ค่อนข้างน่ากลัวเช่นกันนี่ไม่ใช่คนที่เราควรล่วงเกิน เจี้ยนเฉินหรี่ตาเขามองด้วยสีหน้าไม่พอใจจากนั้นเขาหยิบเข็มขัดมิติสองสามชิ้นที่มีเลือดแห้งติดอยู่และยังมีแหวนมิติ ว้าวเจี้ยนเฉินเจ้ามีเข็มขัดมิติเยอะมากมีเลือดเปื้อนอยู่เลยเจ้าขโมยของเหล่านี้มาหรือ ศิษย์พี่อันมองเจี้ยนเฉินด้วยท่าทางตกใจและอ้าปากค้าง แม้แต่หยุนเจิ้งซึ่งนั่งถัดจากศิษย์พี่อันก็มองเจี้ยนเฉินเขาเบิกตากว้างด้วยความตกใจ เจี้ยนเฉินหัวเราะกับคำพูดของสิทธิอันและตอบว่ามันถือว่าเป็นการขโมยหรือไม่ถ้าพวกเขาโจมตีก่อน ภายใต้สายตาอันงุนงงของสิทธิอันและหยุนเจิ้งเจี้ยนเฉินเริ่มนำสิ่งของที่อยู่ในเข็มขัดและแหวนมิติออกมาโดยรวมแล้วมีบัตรม่วงสี่ใบแกนอสูรระดับห้า สามอันแกนอสูรระดับสี่ สองร้อยอันแกนอสูรระดับสาม ห้าร้อยอันมีกองเงินเล็กๆที่ส่องแสงมีเหรียญม่วงเหรียญทองและเหรียญเงินมีกองป้ายประมาณสี่ร้อยป้ายวางอยู่ เมื่อเห็นกองป้ายสีดำสิทธิอันก็จ้องมองมันทันทีตาของเขาแทบหลุดออกมาเบ้าตอนที่เขาร้องอุทานว่าทำไมมันมากมายเช่นนี้ แม้แต่หยุนเจิ้งก็รู้สึกประหลาดใจหัวใจของเขาเริ่มเต้นกระหน่ำอย่างดุเดือด เจี้ยนเฉินไม่ได้เงยหน้าขึ้นจากกองและเริ่มแบ่งสิ่งของออกเป็นสองกองเล็กๆเขาเก็บมันไว้ในเข็มขัดมิติและมอบมันให้กับหญิงสาวแล้วพูดว่ารับไปนี่เป็นของเจ้า หญิงสาวจ้องเจี้ยนเฉินอย่างบูดบึ้งขณะที่นางหยิบป้ายสองร้อยอันจากเข็มขัดมิติที่เจี้ยนเฉินมอบให้มาใส่ในเข็มขัดมิติของนางจากนั้นนางก็โยนเข็มขัดมิติกลับไปให้เจี้ยนเฉินและพูดว่าของชิ้นอื่นในนี้ไม่มีค่าอะไรสำหรับข้า เจี้ยนเฉินหยิบของที่เหลือลงในเข็มขัดมิติของเขาโดยไม่ขัดข้องบัตรม่วงสองใบแกนอสูรระดับห้าสองชิ้นแกนอสูรระดับสี่หนึ่งร้อยชิ้นและกองเงินทั้งหมดเขาไม่คิดว่าหญิงสาวจะรวยขนาดที่นางไม่สนใจของมีค่าอย่างอื่น สิทธิอันจ้องเข็มขัดมิติที่ถูกโยนไปทางเจี้ยนเฉินด้วยสายตาที่ไม่อยากเชื่อและกลืนน้ำลายลงคอของเขาด้วยความยากลำบากเขาหันไปมองใบหน้าที่หล่อเหลาของเจี้ยนเฉินหัวล้านของเขาโขกเข้ากับกำแพงของถ้ำอย่างต่อเนื่องด้วยความเสียใจทำไมข้าเกิดเร็วเกินไป อะทำไมข้าถึงไม่ได้เกิดมาหล่อเหลาล่ะ ข้าเพิ่งคิดได้ว่าถ้าข้าเกิดมาหล่อและโด่งดังหญิงสาวที่งดงามก็จะยอมมอบของมีค่าให้กับข้า สิทธิอันยังคงพึมพำกับตัวเองราวกับว่าไม่มีใครอยู่รอบๆหญิงสาวที่นั่งอยู่บนก้อนหินเริ่มก้มหน้าอย่างโกรธเคืองขณะที่พยายามแกล้งทำเป็นไม่สนใจชายคนนั้นแต่ดวงตาของนางยังคงจ้องเขาต่อไปอย่างมุ่งร้าย หยุนเจิ้งนั่งอยู่ข้างๆสิทธิอันเขามองเจี้ยนเฉินกับหญิงสาวสลับกันไปมาช้าๆเขาตกใจกับสิ่งที่หญิงสาวทำบัตรม่วงสองใบแกนอสูรระดับห้าสองอันแกนอสูรระดับสี่หนึ่งร้อยอันและเงินจำนวนมากนี่ไม่ใช่สิ่งของที่จะให้กันง่ายๆเรื่องนี้มันเกินกว่าที่เขาจะรับได้สิ่งของที่อยู่ในเข็มขัดมิติล้ำค่ามากสำหรับเซียนปฐพีทุกคน ดูเหมือนนะว่าทั้งสองคนจะอายุเท่าๆกันแต่พวกเขาไม่ใช่คนธรรมดาคนที่สามารถโยนแกนอสูรระดับห้าให้กันไปมาได้พวกเขาจะต้องเป็นคนที่มีอำนาจและมีสถานะสูงส่งชายคนนั้นคิดกับตัวเอง ตอนที่สามร้อยแปดหยุนเจิ้งตกตะลึงเวลาผ่านไปกลุ่มของเจี้ยนเฉินพักแรมอยู่ในถ้ำเป็นเวลาเจ็ดวันในเวลานั้นเจี้ยนเฉินสิทธิอันและหยุนเจิ้งยังคงพูดคุยกันอย่างมีอัธยาศัยดีหญิงสาวชุดเหลืองไม่ค่อยพูดแม้กระทั่งตอนนี้เจี้ยนเฉินก็ยังไม่รู้ชื่อของนาง อาการบาดเจ็บของฉินเซียวค่อยดีขึ้นอย่างช้าๆมันเริ่มตกสะเก็ดหากใช้โอสถต่อไปอีกสิบวันเขาคงจะเดินได้ส่วนอาการบาดเจ็บของฉินเจเหวก็ดีขึ้นมากจนเขามีกำลังมากพอที่จะต่อสู้ด้วยความแข็งแกร่งของเขามันจะใช้เวลาอีก สองสาม วันสำหรับเขาในการรักษาแผลให้หายดี ภายในถ้ำมืดไฟที่ลุกไหม้อย่างไม่หยุดหย่อนลุกโชนทางด้านข้างเจี้ยนเฉินที่นั่งอยู่ค่อยๆลืมตาขึ้นและมองไปรอบๆห้องฉินเจเหวหญิงสาวและศิษย์พี่อันต่างนั่งอยู่ในท่านั่งสมาธิและฉินเซียวยังคงนอนอยู่บนเปลหามโดยที่ดวงตาของเขาปิดอยู่ในท่านอนมีเพียงหยุนเจิ้งที่ไม่ได้อยู่ในถ้ำ เจี้ยนเฉินจุดเปลวไฟอีกครั้งก่อนที่จะเดินออกจากถ้ำไม่นานหลังจากที่เขาจากไปหญิงสาวชุดเหลืองก็ลืมตานางสำรวจรอบๆจากนั้นนางจึงหลับตาและทำสมาธิอีกครั้ง เมื่อมาถึงทางเข้าถ้ำเจี้ยนเฉินเริ่มสูดอากาศบริสุทธิ์จากโลกภายนอกก่อนที่จะหลับตาอย่างมีความสุขการระบายอากาศภายในถ้ำนั้นไม่ค่อยดีนักทำให้อากาศข้างในถ้ำร้อนอบอ้าวทุกคนข้างในจึงรู้สึกอึดอัด เขาสูดหายใจเข้าลึกๆอีกครั้งเขาปีนลงไปตามทางลาดของภูเขาเพื่อเดินสำรวจเนื่องจากเขาต้องปกป้องฉินเซียวเขาจึงไม่กล้าไปไหนไกลเจี้ยนเฉินไม่คิดจะออกไปจากที่นี่จนกว่าฉินเซียวว่าจะหายเป็นปกติหากพวกเขาต้องเดินทางกับฉินเซียวที่เคลื่อนที่ไม่ได้และเจอบุคคลที่แข็งแกร่งมันจะเป็นปัญหาอย่างมากแม้ว่าเขาจะไม่กลัวแต่ถ้าเป้าหมายคือฉินเซียวเจี้ยนเฉินจะติดอยู่ในสถานการณ์ที่มีปัญหา ในช่วงเวลาสั้นๆนี้เจี้ยนเฉินได้รวบรวมป้ายได้อย่างน้อย หนึ่งพัน อันการแข่งขันนั้นต้องใช้ป้ายเพียงห้าร้อยอันเท่านั้นจึงจะผ่านไปได้ดังนั้นเจี้ยนเฉินจึงมีมากกว่าความต้องการสิ่งเดียวที่เหลือไว้ให้เขาทำคือรักษาชีวิตให้รอดตลอดเวลาที่เหลือ เจี้ยนเฉินกระโดดขึ้นไปบนต้นไม้สูงสามสิบเมตรและนั่งอยู่บนกิ่งไม้เขาเอนตัวเองเข้ากับต้นไม้และคิดเกี่ยวกับหมิงตงที่ยังคงอยู่ในเทวสถานลึกลับข้าสงสัยว่าหมิงตงกำลังทำอะไรอยู่ บรรพบุรุษของเขาเป็นมิตรกับเจ้านายของเทวสถานเขาจะช่วยหมิงตงอย่างแน่นอนเมื่อได้เจอเขาอีกครั้งเขาคงแตกต่างจากเดิมมาก งานชุมนุมทหารรับจ้างนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการได้รับทักษะการต่อสู้ระดับสวรรค์ตราบใดที่ข้าพยายามอย่างหนักข้าจะได้มันมาแน่นอน เมื่อข้าแข็งแกร่งพอข้าจะสามารถกลับไปที่อาณาจักรเกอซุนและสสางความแค้นกับสำนักหัวหยุนด้วยทักษะการต่อสู้ระดับสวรรค์ตระกูลเจียงหยางจะมีพลังเพิ่มมากขึ้นเจี้ยนเฉินยังคงนอนอยู่บนต้นไม้พึมพำกับตัวเองในขณะที่เขาจ้องมองด้วยความมุ่งมั่น หลังจากนั้นไม่นานเจี้ยนเฉินก็ถอนหายใจด้วยท่าทางที่เป็นกังวล อาณาจักรเกอซุนกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ดีสี่อาณาจักรใกล้เคียงกำลังรวมตัวกันต่อต้านพวกเขาภายในสองปีจะมีสงครามระหว่างทั้งสองฝ่ายก่อนที่สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นข้าต้องเพิ่มความแข็งแกร่งให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และต้องได้ช่วยอะไรบ้าง ในขณะที่เจี้ยนเฉินยังคงวางแผนสำหรับอนาคตบนกิ่งไม้เงาของชายสามคนก็พุ่งไปที่ทิศทางของเขาด้วยความเร็ว จากชายทั้งสามคนที่อยู่ข้างหน้านั้นซีดเซียวและเปียกโชกด้วยเลือดเสื้อคลุมสีขาวของเขาถูกย้อมด้วยเลือดมากมายขณะที่ชายสองคนที่อยู่ข้างหลังเขาไล่ล่าเขาพร้อมกับอาวุธเซียนที่พร้อมจะโจมตี เมื่อสัมผัสถึงชายทั้งสามเจี้ยนเฉินผลักใบไม้เพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นจากด้านบนขณะที่เขามองไปที่ชายสามคนเขาก็มีสีหน้าประหลาดใจก่อนที่จะยิ้มว่าข้าไม่คิดว่าเขาจะถูกไล่ล่าเช่นนี้ดูเหมือนนะว่าเขาวางแผนที่จะนำพวกเขากลับมาที่ถ้ำของเราเจี้ยนเฉินกระโดดลงมาจากกิ่งไม้และยืนอยู่ถัดจากต้นไม้ด้านหน้าชายทั้งสาม จากชายทั้งสามคนคนที่วิ่งหนีไปนั้นเป็นคนคนเดียวกันจากถ้ำหยุนเจิ้งในขณะนี้หยุนเจิ้งอยู่ในสภาพที่น่าสังเวชและย่ำแย่ ในขณะที่หยุนเจิ้งสังเกตเห็นเจี้ยนเฉินเขาก็ตกใจและรีบวิ่งไปทางเจี้ยนเฉินหยุนเจิ้งที่หน้าซีดจางเริ่มหอบหายใจขณะที่เขาหลบอยู่ข้างหลังเจี้ยนเฉินน้องเจี้ยนเฉิน รีบวิ่งกันเถอะชายสองคนนี้แข็งแกร่งเกินไปเราต้องไปหาศิษย์พี่อันให้ช่วยจัดการพวกเขา อัญญประกาศคู่เจี้ยนเฉินส่ายหัวด้วยรอยยิ้มสหายของข้ากำลังพักผ่อนอยู่ข้างในข้าไม่อยากทำให้เขาตกใจ แต่หยุนเจิ้งไม่เต็มใจเขาอดกลั้นอารมณ์ไว้แต่เขาไม่พูดอีกหลังจากนั้นขณะที่เจี้ยนเฉินยกมือขึ้นข้าจะจัดการกับเรื่องนี้ที่นี่ เมื่อได้ยินน้ำเสียงที่สงบของเจี้ยนเฉินหยุนเจิ้งก็เริ่มสงบสติอารมณ์ก่อนที่จะยืนอยู่ข้างหลังเจี้ยนเฉินอย่างเงียบๆเขาต้องการเห็นความแข็งแกร่งของเซียนปฐพีอย่างเจี้ยนเฉิน ชายสองคนที่ไล่ตามหยุนเจิ้งหยุดห่างจากเจี้ยนเฉินหลายเมตรทั้งสองดูเหมือนจะอายุประมาณสี่สิบปีและทั้งคู่สวมเสื้อคลุมสีน้ำเงินที่สามารถมองเห็นกล้ามเนื้อนูน ผู้ชายคนหนึ่งค่อนข้างเตี้ยและดูเหมือนจะสูงประมาณห้าฟุตเขามีผิวสีเข้มเหมือนถ่านหินชายอีกคนค่อนข้างผอมและมีสูงเหมือนคนธรรมดาด้วยจมูกที่โค้งงอที่ด้านซ้ายของใบหน้ามีรอยแผลเป็นหอลายจุดที่ทำลายใบหน้าของเขาใบหน้าของเขาค่อนข้างน่ากลัวซึ่งเพิ่มปัจจัยการข่มขู่ผู้คน ชายสองคนประเมินเจี้ยนเฉินขณะที่มองดูเขาพวกเขามองหน้ากันแอและผลักเจี้ยนเฉินออกไปให้พ้นทาง เจี้ยนเฉินโอบมือไว้ที่อกและยิ้มให้ทั้งสองพี่ชายเจ้าทั้งสองคนกำลังทำอะไรอยู่ อัญญประกาศคู่เมื่อเห็นสีหน้าของเจี้ยนเฉินชายร่างเตี้ยก็เริ่มรู้สึกรำคาญเขาเขาไม่คิดอะไรอย่างอื่นเขาจ้องเจี้ยนเฉินและหยุนเจิ้งถ้าเจ้ารู้ว่าอะไรดีสำหรับตัวเองก็จงมอบเข็มขัดมิติมาไม่อย่างนั้น อัญญประกาศคู่ไม่อย่างนั้นอะไรหรือเจี้ยนเฉินยิ้มกว้างชายร่างเตี้ยจ้องมองเจี้ยนเฉินอย่างโหดร้ายก่อนที่จะคำรามว่าไม่อย่างนั้นเจ้าสองคนจะต้องตายที่นี่ในวันนี้ อัญญประกาศคู่ในช่วงเวลาสั้นๆเจี้ยนเฉินปล่อยรังสีอำมหิตจำนวนมากเช่นนั้นหรือ ถ้าเช่นนั้นขอให้ข้าส่งพวกเจ้าไปก่อนละกันจากนั้นเจี้ยนเฉินก็หายตัวไปจากสายตาก่อนที่จะปรากฏตัวต่อหน้าชายร่างเตี้ยในเวลาเดียวกันกระบี่วายุโปรยก็เข้ามาทันทีปราณกระบี่อันเยือกเย็นแทงเข้าไปที่ชายร่างเตี้ยด้วยความเร็วที่ไม่สามารถมองเห็น ชายร่างเตี้ยไม่ได้คาดว่าเจี้ยนเฉินจะเคลื่อนไหวอย่างฉับพลันและอย่างรวดเร็วก่อนที่เขาจะสามารถโต้ตอบหรือหลบการโจมตีกระบี่สีเงินก็ได้แทงเข้าไปในลำคอของเขาแล้ว กระบี่ของเจี้ยนเฉินเร็วมากชายร่างเตี้ยไม่ทันระวังจึงถูกฆ่าแม้แต่ในฐานะเซียนปฐพีก็ยังเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะหลบการโจมตีของเจี้ยนเฉิน เจี้ยนเฉินไม่หยุดแค่นั้นเขาดึงกระบี่ที่เปื้อนเลือดออกจากลำคอของชายร่างเตี้ยทันทีก่อนที่จะหายตัวไปจากสายตาอีกครั้งในไม่ช้ากระบี่ของเขาก็พุ่งกระหน่ำไปยังเซียนปฐพีอีกคน เซียนปฐพียังไม่ทันตอบสนองขณะที่เขาจ้องมองเจี้ยนเฉินที่ทะยานเข้ามาด้วยความหวาดกลัวจากนั้นสีหน้าของเขาก็จริงจังทันทีที่เขาได้ตระหนักว่าเด็กหนุ่มคนที่เขาไม่สนใจก่อนหน้านี้ในความเป็นจริงแล้วเป็นเสือที่มาในคราบแกะ เขาชายคนนั้นคำรามขณะที่พลังเซียนของเขาระเบิดออกมาจากร่างกายอาวุธเซียนในมือของเขาเริ่มท่วมท้นด้วยแสงสีฟ้าในขณะที่เขาเฉือนเจี้ยนเฉิน ร่างของเจี้ยนเฉินพร่าไปมาขณะที่เขาหลบดาบของอีกฝ่ายกระบี่วายุโปรยกลายเป็นแสงสีเงินที่ส่องมาที่คอของชายผู้นั้น ชายคนนั้นตอบสนองอย่างรวดเร็วเขาเงยหัวเพื่อหลบการจู่โจมของเจี้ยนเฉินและปล่อยให้กระบี่หลุดผ่านเขาไปอย่างไรก็ตามกระบี่กวาดผ่านคอของเขาทำให้มีบาดแผลเล็กๆปรากฏขึ้นที่คอเมื่อชายคนนั้นรู้สึกโล่งใจทันใดนั้นเขาก็รู้สึกแสบร้อนที่คอของเขาก่อนที่เขาจะเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นหัวของเขาก็ถูกตัดออกเสียแล้วมันหมุนผ่านอากาศก่อนที่จะตกลงไปบนพื้นดินเพราะร่างกายที่ไม่มีหัวเขาจึงล้มลงกับพื้นโดยมีเลือดพุ่งไปทั่ว ชายสองคนนี้แข็งแกร่งพอที่จะทำให้เซียนปฐพีอย่างหยุนเจิ้นต้องวิ่งหนีแต่ในช่วงเวลาสั้นๆพวกเขาก็ถูกเจี้ยนเฉินฆ่าตายในการโจมตีในกระบวนท่าเดียวหยุนเจิ้งถึงกับเบิกตากว้างเขาไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองและตกใจกับสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นความแข็งแกร่งระดับนี้นี่เป็นสิ่งที่เด็กหนุ่มอายุ ยี่สิบ ปีควรมีหรือ หยุนเจิ้งยืนอยู่ข้างๆเจี้ยนเฉินเขาพยายามสูดหายใจเข้าออกเพื่อสงบสติอารมณ์ตัวเองเขารู้อยู่แล้วว่าเจี้ยนเฉินเป็นเซียนปฐพีที่น่ากลัวแต่เขาไม่คิดว่าชายทั้งสองที่ไล่ล่าเขาจะถูกจัดการในการโจมตีเพียงกระบวนท่าเดียว แม้การต่อสู้ครั้งนี้จะเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาหยุนเจิ้งยังไม่เชื่อและคิดว่าเขากำลังฝันนี่เป็นภาพลวงตาและไม่ใช่ความจริงมันหักล้างสิ่งที่เขารู้ว่าเป็นความจริงอย่างหมดจดในฐานะนักเดินทางในทวีปที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างเจ็บปวดเป็นเวลา สามสิบถึงสี่สิบ ปีในที่สุดเขาก็กลายเป็นเซียนปฐพีก่อนอายุ ห้าสิบ ปีนี่เป็นความสำเร็จที่ได้รับการพิจารณาให้เป็นอัจฉริยะ บรรดาผู้ที่เป็นเซียนปฐพีก่อนอายุ ห้าสิบ ปีล้วนเป็นผู้เชี่ยวชาญที่โด่งดังและเป็นอัจฉริยะด้านการบ่มเพาะพร้อมกับอนาคตอันสดใส ตอนนี้เซียนปฐพีสองคนถูกฆ่าตายโดยเด็กหนุ่มที่อายุไม่ถึง ยี่สิบห้า ปีด้วยซ้ำนี่เป็นเรื่องที่น่าตกใจที่สุดในชีวิตของหยุนเจิ้นและนี่เป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกว่าโลกนี้ไม่ยุติธรรมและไม่สมเหตุสมผล